สวัสดีค่ะ วันก่อนนะคะ ก็มีน้องคนหนึ่งเขาอยากจะทานมังสวิรัตินะวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำที่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ไม่ติดชื่อนะคะ
อันนี้คือเต้าหู้
เป็นเต้าหู้แข็ง แต่อันเนี้ยก็จะเป็นแบบนุ่มๆหน่อย นะคะ แต่ก็เป็นประเภทเต้าหู้แข็งเหมือนกัน ก็แล้วแต่เราจะเลือก เราเอามาหั่นเต๋าค่ะ หั่นเต๋าก็ให้ดูความหนาของเต้าหู้เป็นหลักนะคะ มังสวิรัตินะคะ ก็ทานกระเทียมได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีกระเทียมสับพริกขี้หนูสับนะคะ แต่วันนี้ใช้เครื่องทุ่นแรงค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีเท่านี้นะคะ กระเทียมสับ พริกขี้หนูสับ ผักชีซอยละเอียด ต้นหอมซอยละเอียดค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ ใส่ในปริมาณที่พอจะเคลือบเต้าหู้ได้ทั้งหมดนะคะ เต้าหู้ที่เราหั่นไว้ค่ะ ช่วงแรกเนี่ยเต้าหู้เขายังนิ่มอยู่นะ อย่าเพิ่งไปคนเขามาก ให้เขาเกรียมเป็นด้านๆไป ไม่งั้นเขาจะเละนะคะ เหลืองทั่วทุกด้านได้ที่ ใส่กระเทียมกับพริกขี้หนูสับที่เราทำไว้เมื่อกี้ค่ะ พริกไทยป่น หอมไป8ด้าน เราอย่าไปใส่กระเทียมกับพริกก่อนนะคะ เพราะเต้าหู้จะเกรียมได้ที่เนี่ยใช้เวลา เราต้องรอให้เต้าหู้ได้ที่ก่อนนะคะ กระเทียมเกรียมแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ใส่ต้นหอมซอย ผักชีซอย อาหารคั่วเกลือของจีนนะคะ เขาจะไม่ใส่อะไรเลยค่ะเขาคั่วเกลือ ของทุกอย่างได้ที่แล้ว จะมาใส่เกลือโรยบางๆ กะให้พอดีกับชิ้น เต้าหู้ของเรานะคะ กะว่าดูเคลือบผิวบางๆแค่นั้นเอง แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แบบเดียวกันค่ะ เคลือบผิวบางๆ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง จะมีอาหารมังสวิรัติจัดจ้านกินแล้วไม่เลี่ยน จัดจานแล้วไม่ชิมกันค่ะ อารมณ์ของการกินเราจะเคี้ยวแล้วโดนเกล็ดของเกลือ แล้วก็เกล็ดของน้ำตาลนิดๆของเต้าหู้จะกรอบอ่อนๆ ชอบหวานชอบเค็มปรุงได้เพิ่มเติม อร่อยค่ะ แล้วทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวต้มก็ได้ คนไทยก็อดไม่ได้นะคะ กับรสจัดจ้าน ขออีกคำนะคะ